คอร์ส ยี่สิบเอ็ด วันจูนจิตกับจักรวาล วันนี้ day ที่ สิบแปด จูนจิต ก็คือการนั่งสมาธิ ในการนั่งสมาธิเป็นการล้างพลังงานลบ เพื่อเคลื่อนตัวสู่พลัง ตัวเราคือผู้ผลิตคลื่น ก่อนอื่นที่เราจะนั่งนะคะ ก็คือต้องทำความสะอาดร่างกายคือการอาบน้ำก่อน เพื่อให้ถูกวิธีทำให้เราสบายตัวนะคะ แล้วก็ก่อนเริ่มนั่งนะคะ ลองใช้มือตัวเองถูไปถูมานะคะ จนมีความรู้สึกร้อน แล้วเราจะเห็นได้ว่ามือของเรามันมีพลัง เป็นสัญญาณไฟฟ้าอยู่ในตัวเรา ดังนั้น จะทำให้เราเข้าใจว่าร่างกายเรามีพลังสูงมาก จักรวาลสื่อสารและให้เรารู้สึกตัวผ่านคลื่น ชีวิตเราเป็นแบบไหน มันเกิดจากตัวเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเกิดจากความคิด ดังนั้นยอมรับ อย่างถ้าชีวิตยังไม่โอเค เราก็แค่เปลี่ยนถ่ายพลังงานได้ในตัวเรานะคะ ผ่านตัวเราได้ทุกๆเวลาเลย จากความคิดค่ะ จากพลัง จากความรู้สึก เราจะได้สิ่งที่คู่ควรกับเราเสมอ เมื่อเราส่งคลื่นแห่งความรัก และความสุข กลับมายังตัวเรา เริ่มต้น เห็นช่องทางได้ยังไงนะคะ ใน part หนึ่งในการที่จูนจิตเข้าสู่ตัวเราคือการนั่งสมาธิ แล้วก็พอจิตของเราเคลื่อนอยู่ที่หัวใจนะคะ ก็คือเราสามารถสื่อสารคุยผ่านคลื่นได้เลย part สอง ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมชาติของเรานะคะ แล้วก็ในระหว่างที่เรามองโลกของภายนอก เราแค่เปลี่ยนมุมมองจากสิ่งที่ไม่ชอบ กับเข้าสู่ตัวเราว่าสิ่งที่เรามองไปนี้ มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เหมือนธรรมชาติค่ะ มันธรรมชาติเนี่ย มันจะเปลี่ยนได้ทุกๆเวลา ดังนั้นเราจงปล่อยขึ้น ความรู้สึกของเราออกไปได้ทุกเวลาเช่นกัน รักความรู้สึกตรงจุดนี้มันจะช่วยสร้างพลังความสุขได้ ต้องการนะคะ ส่งออกไปในสิ่งที่ปรารถนา สิ่งที่เราปรารถนาเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ แต่เราจะได้สิ่งที่คู่ควร คุณรู้ไหมคะข้อนี้ สิ่งที่ปรารถนาหมายถึงสิ่งที่เราต้องการมัน สิ่งที่เราโฟกัสมัน แต่เราก็อาจจะไม่ได้ เพราะว่าเราปล่อยคลื่นพลังงานในการโฟกัสอ่ะ ไม่สม่ำเสมอ ไม่นาน ไม่บ่อย ดังนั้นในการปล่อยคลื่นแต่ละครั้ง ให้นานเกิน สิบเจ็ด วิ คลื่นในตัวของเราจะไปดึงดูดคลื่นที่เท่ากับคลื่นเราส่งออกไป โลกของภายนอกนะคะ คือจะยอมรับเท่ากับคลื่นตัวของเรา พลังงานในตัวของเรา แล้วเราก็จะได้สิ่งที่คู่ควร เก็ตไหม ดังนั้นนะคะ จงรักษาความสุข รักษาความรัก รักษาความเมตตาต่อตัวเองให้ได้มากที่สุด เราไม่ได้จำเป็นต้อง perfect แต่เราสามารถสร้างมันได้ เมื่อไหร่ที่เรามีความสุขความรัก ในตัวเรามันจะมีความ perfect อยู่ในตัวที่คนมองเห็นเป็นแสงออร่า ฝึกให้เราอดทน ไม่มีทางลัดนะคะ ในการสั่งจิตค่ะ คุณต้องฝึกได้ด้วยตนเอง ฝึกจนกว่าจิตของคุณจะนิ่ง ฝึกจนกว่าคุณจะจูนกับโลกของภายในคุณได้ ฝึกจนกว่าคุณจะถามตัวเองได้ว่า นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ แล้วโลกภายในเขาจะยอมรับ จงให้คุณค่าโลกใบนี้นะคะ เวลาที่เราปรารถนาสิ่งไหน ส่งต่อคุณค่าออกไปให้กับโลกใบนี้ ให้มันคู่ควรให้มันยิ่งใหญ่กับสิ่งที่เขาจะส่งกลับมา ข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ สำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนชีวิต สร้างเวิร์กช็อปนะคะ ส่งต่อเวิร์กช็อปให้กับตัวเองทุกๆครั้ง เปลี่ยนขบวนการของความคิด เป็นการออกกำลังกายความคิดของเราทุกๆวัน แล้วก็สื่อสารกับโลกของภายในของเราให้บ่อย ซ้ำๆ อยู่กับเขานานๆนะคะ เวลาที่เราต้องการ แล้วก็อยู่กับเขาแบบมีความสุข พูดกับเขาแบบมีความสุข เวลาที่เรามีเวลาว่าง ให้เราลองหลับตา ปลดปล่อยพลังงานลบออกไป แล้วเราก็รู้สึกสบายใจ ค่อยส่งคลื่นของความสุขกลับเข้ามายังโลกภายในนะคะ ลองฝึกนะ ฝึกจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเรามีความสุขมากๆ เรามีความรักมากๆ สิ่งนี้แหละที่เราต้องการ สิ่งนี้แหละที่เราปรารถนามานาน แล้วมันจะส่งต่อให้กับเราเข้ามาในชีวิตของเราเองนะคะ คุณไม่ต้องรู้ว่าพลังงานมันจะเปลี่ยนทิศทางไหนมาให้คุณ แต่คุณจงรู้แค่ว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คู่ควรนะคะ เจอกันนะในเดย์ที่ สิบเก้า ใครที่ปรารถนาเปลี่ยนชีวิตจงฝึกให้ตัวเองมีพลังอยู่เหนือทุกๆสถานการณ์ จงใช้พลังจิตของคุณให้อยู่เหนือร่างกายของคุณนะคะ รักนะคะ